ฮัลโหล สวัสดีวันพฤหัส ข้าพเจ้ามีชื่อว่าฝ้ายนะ เป็นแมวสุดสวยของบ้านนะ มีอยู่ตัวเดียว เอ้า บิดขี้เกียจแล้วนะครับ บิดขี้เกียจแล้ว กินอิ่มนอนหลับ งานไม่ต้องทำ ฝ้าย ฝ้าย ไอ้ฝ้าย กระดิกหางนิดนึง ฝ้าย โอ้ ยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกคน ฝ้ายยังมีชีวิตอยู่ คือพอเรียกเขาจะกระดิกหาง ฝ้าย ฮิว ฝ้าย ไม่เชื่อฟังนะ ไม่กระดิก ตายแล้ว ทุกคน พบแล้วหนึ่งศพนะตอนนี้ เตรียมเผานะครับ ตายแล้วนะครับทุกคน